สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมเอกในช่อง Djung TV นะครับ วันนี้เนี่ยผมจะพาไปดูชีวิตคนในอเมริกา เชื่อว่าทุกคนเนี่ยในอเมริกาจะต้องมีวันนี้ แล้วก็อาจจะมีเยอะด้วยบ่อยด้วยนะครับ ก็คือการย้ายบ้านย้ายอพาร์ตเมนต์ย้ายที่อยู่ตลอดเวลาที่ผมอยู่อเมริกามาเนี่ยก็ 6 หรือ 7 ครั้งเนี่ยไม่แน่ใจนะครับ นับไม่ถ้วนเลย ไม่ได้ย้ายบ้านตัวเองนะครับ คือวันนี้จะไปช่วยเขาขนของที่ไม่จำเป็นทิ้ง ผมก็เลยจะไปถ่ายให้ดูคลิปก่อนหน้านี้ผมเคยถ่ายให้คุณผู้ชมดูแล้วนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดูเนี่ยลิงก์ตรงนี้นะ เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้แล้วลองกดเข้าไปดูย้ายบ้านแล้วเราไม่รู้จะเอาของไปทิ้งที่ไหนที่นี่ไปทิ้งทั่วไปไม่ได้นะครับ ก็มีให้ฟรีบ้างอะไรบ้าง หรือไม่ก็ต้องไปเสียตังค์ทิ้งของนะครับ แต่วันนี้ที่ผมไปช่วยย้ายบ้านเนี่ยเขาสั่ง dumpster นะครับตู้คอนเทนเนอร์ใหญ่ๆเลย เอามาทิ้งไว้หน้าบ้านเลยนะครับแล้วจะเอาอะไรใส่ลงไปทิ้งไปได้เลยนะครับ น้ำหนักเท่าไหร่ก็ได้นะครับพอดีบ้านเขาจะขายก็เลยต้องการ remodel บ้านใหม่ตกแต่งบ้านใหม่ พวกตู้พวกเฟอร์นิเจอร์อุปกรณ์ในบ้านเนี่ยรื้อใหม่หมดเลยนะครับทำพื้นใหม่อะไรใหม่ ก็เลยต้องรื้อของทุกอย่างเยอะหน่อย วันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดี เดี๋ยวผมจะไปถ่ายให้คุณผู้ชมได้ดูด้วย นี่ วันนี้ น้องนโมกับน้องซัมเมอร์จะไปช่วยนะครับอ้าว
สวัสดีครับ
ซัมเมอร์
สวัสดีครับผู้ชม
พร้อมแล้วครับ เดี๋ยวเราไปกันเลย
Wait, you actually didn't do it? Oh.
ถึงแล้วครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาขนของ เอาซัมเมอร์เต้นไอ้นกแลหน่อยดิ นกแลก็คือนกแก้ว เสียงแจ้วแจ้วเป็นอย่างไรกา ตอนนี้เรามาขนของบางส่วนนะครับ ที่ว่าจะเอาไป ทิ้งนะครับ ที่ถังขยะที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่เบลวิลนะครับ เมืองที่ชื่อว่าเบลวิลนี่นะฮะ ทีวีอันนี้เอาไปทิ้งนะครับทีวี 55 นิ้วรุ่นเก่า ตัวนี้เป็นโปรเจคเตอร์
My projector.
พยายาม
No, my projector. TV.
อ๋อที OTV นะครับ น้องนโมบอก OTV ใช้การไม่ได้แล้ว ผมพยายาม list ให้ฟรีแล้วนะครับ แล้วก็ใครที่จะเอาไปเนี่ยต้องไปเปลี่ยนหลอดภาพทีวีมันรุ่นปี 2005 นะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าอะไรมีหรือเปล่าไม่มีใครมาเอาเลย ประกาศไว้ประมาณสัก 2 เดือนนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็เลยจะเอาไป dumpster นะครับ
Can't use it anymore.
แล้วอันนี้ก็เป็นโซฟา ก็ไม่มีคนเอาเหมือนกัน เช่า dumpster มาเรียบร้อยแล้วนะครับเลยก็เลยเอาของที่ไม่จำเป็นเนี่ยไปทิ้ง จะได้ไม่ต้องไปจ่ายตังค์เพิ่มนะครับ เดี๋ยวน้ำโมจะนั่งไปคันนี้เอ้ยน้ำโมมาปิดข้างหลังให้ก่อนพ่อเอกปิดไม่เป็นอ่ะ มันเป็นแบบไฮดรอลิกอ่ะ
No.
อ๋อ
Or any.
อ๋อกดแค่นั้นเอง โอ้เมื่อกี้พ่อเอกก็ไม่รู้พ่อเอกก็ไป
Or any.
กระแทกมันจะรุนแรงเลย โอ้โหโอเคปะ ครับตอนนี้นะครับคุณผู้ชมเราเข้ามาในเมืองเบลวิลนะครับเบลวิล บ้านในเบลวิลนี้แพงมากนะครับคุณผู้ชม สภาพบ้านถึงเก่านะครับแต่ว่าก็ราคานี้800,000 900,000 ล้านหมด นโมมาถึงก่อนนะครับนี่นะครับบ้านที่เราจะมาช่วยขนของแล้วก็เอาของบางส่วนของญาติๆกันเนี่ยแหละครับทิ้ง เดี๋ยว เขาบอกว่าพ่อเอกถ่ายไม่นิ่งเลย มา ทิ้ง เอาพี่สวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ ไม่ได้เจอนานเลยโอ้โหใหญ่นะเนี่ย
ใหญ่ดิ
ใหญ่
สบายดี
สวัสดีครับ
หงายหงายนี่ไหมนะ วางขานะ อย่างนี้โอเคนะ
โอ้โห เอาซัมเมอร์ทิ้งลงไปในนี้เลยไหม เป็นไงโอ้โห นี่ ขนาด dumpster นี่ก็ เท่าที่ผมดูด้วยตาเนี่ยก็ใหญ่กว่า รถกระบะคันนี้นะครับ ใหญ่กว่ารถของผมอีก น่าจะเอารถเข้าไปจอดได้เลย เมื่อกี้ถามเขาแล้วนะครับ เขาเอามาตั้งไว้ให้ตั้งแต่เมื่อวานนี้ แล้วก็เวลาเราใส่ของเสร็จเมื่อไหร่เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเขาจะมารับไปน้ำหนักอะไรนี่ก็ไม่ได้จำกัดนะครับ ก็คือใส่เข้าไปได้เลย จะใส่อะไรเข้าไปทิ้งอะไรก็ทิ้งไปได้เลยนะครับ เบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยก็ตกเกือบเกือบ 1,000 เหรียญนะครับ
Start opening it. You can get more stuff. This is the same TV. I didn't even get any. This one didn't get any.
โมทำอะไร
I want to.
โมโทรทัศน์อ่ะ
And then you take that down.
ไปโยนเลยโยนไปได้ป่ะ
อยากโยนอะไรโยนเลย
มันโยนไม่ถึงหรอกเฮ้ยเดี๋ยวโดนกล้องเสียเลย โยนเลยไม่ได้หรอก
โอ้ยซัมเมอร์โอ้ย
ไปยืนใกล้ๆนี่
ไปยืนตรงนู้น
ไม่ได้ ไม่มีแรงแน่ผอม ผอมแล้วเกินไม่มีแรงหรอก
โอ้ยซัมเมอร์
นี่ วางนี่วาง วางแล้วดันไปอ่ะ เปล่ามันเปลือกมันไม่ดี
ทีวี
When we get there, can I start punching it?
No เดี๋ยวมันก็บาดมือหรอก
ทีวี55 นิ้ว สวัสดีครับสวัสดีซัมเมอร์สวัสดียัง
พูดออกมาเลย
No, I
ฮะ
want to destroy it.
No ไป destroy ได้ยังไง
ทุบให้เป็นชิ้นๆเลยไหม
Yeah.
ไม่ได้
No, just kick the screen.
จับนะ
I want to kick the screen.
No
Wait, all of this is going.
เขาให้ทิ้งไม่ใช่ให้มาทำลาย
ไม่ได้นี่เขาไปซ่อม
เฮ้ยมีเทป นี่ เดี๋ยวให้ เคยเห็นเปล่านี่รุ่นนี้
ไม่ใช่ซีดีนะ
แล้วก็เสร็จ
นี่
Cassette player
เด็กรุ่นนี้ไม่เคยเห็นนะ
เป็นเปล่าเลยนะ
โมซัมเมอร์เคยเห็นว่านี่ รู้เปล่าคืออะไรเนี่ย เพลงนะเนี่ย
Record player.
เพลงนะ
Record player.
หมุนอย่างเงี้ยแล้วก็ฟัง
อ้าวโม
ฮะ
เนี่ยลองดูโมหมุนแล้วฟังดิอ่ะให้โมทำ ให้โมหมุนแล้วฟังดิ
<laughs>
ได้ยินเสียงเพลงป่ะ
อุ้ย
เอก เพลงดีๆก็เลยนะ
แล้วทิ้งเหรอเนี่ย
ทิ้งละ
โอ้ยเดี๋ยวนี้ก็แต่ดู YouTube แต่ฟังเพลงกันได้เยอะแยะ
โอ้แต่มัน
ถึงก็พูดถึง
ไป
ไม่มีเครื่องเล่นน่ะดิ
มีเสียงไหมลูกมีเสียงป่ะ
ไม่มี
ไม่มีเสียง
อ้าว เสียเนี่ยโมทำเป็นหรือเปล่า
โมทำเสียเปล่า
โมไม่ต้องมาเสียงนะ
เอา มันหมุนจริงๆเลย
ตอนเรียกโมได้ยินเสียงไม่ได้ยินเสียงได้ยินเสียงเลยเนี่ย
หมุน
ได้ยินเสียงเลย
หมุนแล้วเสียงไม่ออกมา โอ้โห นี่เราจะไปทิ้งหมดนะครับพวกนี้บาลากูด้าโอ้โหหายากนะเนี่ยหายาก โหเราไม่น่าหลอกเด็กเลยนะครับเขาพยายามจะฟังเอา ด้วยวิธีเอาหูแนบเข้าไปแล้วก็ดึง เนี่ยแหละเสียงเพลงมันจะออกมาจากเส้นพวกนี้โม
Oh, I think I did it. No, quiet, close the camera and then turn back on. We're gonna do a sound.
มันกันใหญ่ไม่เคยเห็นคัสเซ็ตเทป
The sound.
เป็นไงเพลงมันเพราะไหม
No, we're doing a challenge play. Get in, ready?
นี่ เสียดายนะครับไม่มีเครื่องเล่น ไม่ งั้นจะมาเปิดให้เล่นจริงๆ
Yeah, so. Okay, ready?
เอาไปไหน
พอดีไฟ
เอาไป ไหน
สปอตไลท์มันฉายไปไง
เราก็ไม่มีไว้ที่ร้านแหละดี
อันนี้
มันยังสะอาดอยู่เอ้ยมัน
เผลอ เผลอๆนี่
โอ้ยต้องเช็ดทำความสะอาด
ยัง สวยอยู่
ขายร้านอาหารไทยนี่เขาเอานะเนี่ย
ขายได้เนี่ย
แล้วมันเป็นเกล็ดด้วยนะ สวยไหมเอก
อืม สวยสวย
สวยไหมมีน้องอีกคนเขาเป็นทรงไงคือพวกพญานาคอ่ะ
ครับ
Give me the chair. Give me the chair.
เอาไว้นั่งเล่นก่อนดิ เอาไว้นั่งเล่นก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยดำ เอาสวัสดีครับสวัสดี
แล้วโมจะเอาไก่นี่
ครับ
เอาไก่ไปเลยไหม
โม
เตะบอลได้เลยอ่ะ
But this place is so big.
นี่นะฮะหลังบ้านหลังบ้าน โหใหญ่มาก เขากำลังจะเก็บบ้านนะครับ เก็บบ้านหลังนี้แล้วก็ ทำการ remodel บ้านใหม่นะครับทำบ้านใหม่หมดเลยทั้งหลังแล้วก็จะขายนะครับ จะขาย เร็วๆนี้ วันนี้ก็เลยมา ช่วยกันขนของที่ไม่จำเป็นทิ้งด้วยนะครับ
มีตัวเดียวเนี่ยมันเหลือกินเลยนะรู้ป่ะ
โอ้นี่นะครับ พี่เขาเลี้ยงไก่เอาไว้ หลังบ้าน ไหนถ่ายหน่อยดิโอ้ อ๋อนี่มันยังเลือดติดอยู่เลยเนาะ แล้วมันไม่ปลุกเหรอตอนเช้าๆอ่ะ
ไม่ ก็ตก
ถ้ามันขันนี่มันจะขันเวลาประเทศนี้ป่ะ
I want to buy
เนี่ยคุณผู้ชม
I could put a net right there where the
พี่เขา เลี้ยงไก่ไว้ตัวหนึ่งที่ข้างหลังบ้านนี่นะครับ ให้ดูหน่อย ไก่ตัวนี้ชื่อไก่อะไรนะมารวย มารวยนี่ออกไข่ ตลอด ออกไข่ดีด้วยนะครับ เมื่อกี้ที่น้องซัมเมอร์ไป เอามา เป็นไก่ตัวเมียไม่ขันไม่ปลุกตอนเช้าๆนะครับ เพื่อไม่รบกวนเพื่อนบ้านโอ้หลังบ้านร่มรื่นมากเลย เฮ้ยนี่อะไรมะนาวเหรอบี อ๋อ <laughs> แอปเปิล โอ้แอปเปิลเขียว เจ็บเหรอ โอเค งั้นก็เดี๋ยวโกนแล้ววันนี้ วันก่อนมีท่านผู้ชมเขียนคอมเมนต์มาหาผมนะครับ บอกว่าน้องซัมเมอร์นี่โตวันโตคืนยิ่งสวยขึ้นสวยขึ้นนะครับ คุณพ่อนี่สงสัยจะต้องไว้หนวดไว้เคราแล้ว วันก่อนนี่น้องซัมเมอร์นี่เห็นผมก็เลยถามผมว่าทำไมผมไม่ยอมโกนหนวดโกนเคราเลยนะ ผมก็เลยไม่รู้จะอธิบายยังไง บอกน้องซัมเมอร์ไปว่า พ่อเอกเนี่ยต้องไว้หนวดไว้เคราตอนนี้นะ เพราะว่าเพื่อจะ protect น้องซัมเมอร์ ซัมเมอร์ทำหน้าแบบ งงมาก That's not make sense มันไม่มีเหตุผลเลยเขาไม่เข้าใจ ผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไง วิธีนี้คงใช้กับที่อเมริกาไม่ได้นะครับ ก็เลยบอกว่าถ้าผมไม่โกนหนวดโกนเคราก็ไม่ต้องมาหอม
Yeah.
เจ็บเหรอ
Yeah, so that's why you can't have long beard.
โอเค พ่อเอกจะต้องโกนละ
US dollar.
เหรอ ไม่โมได้ไทยบาทมาแล้วจะโชว์คุณผู้ชมเปล่า น้องนโมนะครับ ไปค้นพบ
We'll have coins.
พี่ปินเจ้าของบ้านให้เงินน้องนโมมานะครับ เงินไทย 150 20 ผมบอกนโมนะครับ ถ้าแปลงเป็นเงิน US ดอลลาร์นี่จะได้ 3,000 เหรียญ แต่ตอนนี้น้องนโมต้องการถาม Google นะครับ ว่าจริงๆแล้วเท่าไหร่ตายแล้ว งานนี้ เก็บไว้ก่อน
$20 Thai baht transferred into U.S.
Here is information from X-Rate.
Oh, you liar.
<laughs> ได้เท่าไหร่
500 is $15.
เหรอ ไหน 500 ได้ 15 ดอลลาร์เองเหรอโอ้ยโอเคไม่เป็นไรโมก็สะสมเก็บไว้ไงเดี๋ยวก็ได้เยอะเก็บเอาไว้เป็น
Yeah.
lucky money ไว้ในกระเป๋าไงที่ปิ้นบอกใช่ป่ะ
Do it.
Wrong side.
Samaka.
You gotta choose เอาก็เอาไม่เอาเทปเหรอหรือไม่เอาเทปมา
อ่ะไปเอามาอีก ไปเอาเทปมาอีกดิสองอัน
No, Aiden, give it to me. I know how this works.
มา
เป็นยังไงไม่สั้นยังไง
หายากนะรุ่นนี้หายากแล้วนะ
You need to plug it in first.
เราต้องใช้ electricity ใช่ไหม
อ่ะ อันนี้อนาคตอาจจะไม่ได้เห็นอีกแล้วครั้งนี้ครั้งสุดท้ายแล้ว
ใช่
ก่อนที่มันจะไป dumpster โอ้นี่นะครับ
Motorcycle.
สมมติผัก
ซัมเมอร์จับไว้นี่โมดูวิธีการนี่
ติดเปล่าวะ
ดูวิธีการ เห็นไหม ของสมัยก่อนน่ะ
อ๋อนี่
โอ้มันมีเทปอยู่ในนี้แล้ว
แน่เอาเทปอันนี้ไหมเอาอันนี้
เนี่ย อ่ะ ซัมเมอร์ลองใส่เองเลยอ่ะ เอ้าใส่เป็นนี่
ใส่เป็นเลยเอาไม่หงายลูกหงายลูกนี่อย่างนี้
Upside down.
ปิดแปลเพ
Play อยู่ไหนอันไหน play
นี่แล้วรุ่นนี้เลือกเพลงไม่ได้นะต้องกรอเองนะ
ที่เล่นอยู่ไหนวะเนี่ย
<laughs> นี่ฝุ่นเคอะ
มีเสียงนะ ไม่มีเสียง
มี แต่ไม่รู้ที่เล่นอยู่ไหนวะเนี่ย
เอามาแล้ว อ๋อเพลงมันจะมีช่วงไม่มีเสียงก่อนป่ะ
ใช่
เนี่ยเห็นไหมโมเป็นไง ฮะ
เนี่ยโม
สนใจเปล่าสนใจเปล่า
ต้องมองเข้าไปในเนี้ยสมมติกับโมมองเข้าไปในนี้นะ you จะเห็นว่ามันหมุนอยู่ป่ะ turning ป่ะ you turning ป่ะ
เนี่ยมันจะหมุน
มันจะหมุนเห็นเปล่า
แล้วพอจะเอาเพลงที่หนึ่งที่สองนี่ก็ต้องมากดเลือกกดนี่นะ เนี่ย อ่ะจะไปเดินหน้านะ
It's like I don't want this
แล้วมันก็จะหมุนเนี่ย
song. I want the next song.
มันก็จะหมุน
แล้วก็ stop แล้วก็ play
แล้วเราต้องมา กะเอาเองว่ามัน
Special.
ถ้าเพลงมันจบไป มันยืดยาว <laughs> ไม่
โอ้ยมันยืด มันยืด
เอ๊ะ leave it.
ยืดอ่ะ
มันยืดเลยอ่ะ
โอ้แต่มันไม่ได้ใช้มานานเลยเนี่ย
มนต์เสียงเพลงช่วยบรรเลงกล่อมชีวิต
เอาไม่ฟังต่อ
ถึงบ้าน
เฮ้ย ฮะ
มองไปทางใดก็มีแต่ตึกสูงสวยงาม
What? What <laughs> you know what it's saying?
แต่ใจคนไม่งามเหมือนกับคนที่ บ้านเรา
You like this? You know this song?
ยามนี้ฉันเหงา
คิดถึงบ้าน
Wait, you know this song? You know this?
Hey, my boy, you can then the long commissioner.
วันนี้ผมไม่มีอะไรนะก็ขอปิดคลิปไว้แค่นี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเราจะขนของนี่นะฮะ ไปที่บ้านอีกหลังหนึ่งเมื่อเช้าที่ผมมานะครับเอาของนี้ไปไว้ชั่วคราวก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับคราวหน้าในช่อง Djung TV นะครับขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆผมเอกขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับเดี๋ยวก่อนกลับบ้านนะครับคุณผู้ชมมารับแซนด์วิชที่ร้านนี้นะครับน้องนโมกับซัมเมอร์เหนื่อยมากวันนี้ ก็มาที่ร้านโปรดอีกแล้วนะครับร้านนี้คือ Chick-fil-A นะครับ ผมได้ข่าวมาเหมือนกันนะครับว่า ดีใจกับคนไทยด้วยนะครับรู้สึกว่าจะเร็วๆนี้หรือยังไงไม่แน่ใจนะครับ ร้านนี้จะไปเปิดที่เมืองไทยจะได้ลองลิ้มชิมรสอาหารอร่อยๆนะครับฟาสต์ฟู้ดแบบนี้นะครับฟาสต์ฟู้ดคุณภาพ วันนี้ที่เรามารับนะครับก็เดี๋ยว สั่งออนไลน์มา แล้วเดี๋ยวเขาจะมาส่ง พอมาถึงที่นะฮะเขาสั่งว่าให้กด เพื่อเขาจะได้รู้ ใช่ปะ
Love your hydrangeas are so
I just got it from
I did that before and it works well.
It worked.
Yeah.
Great, thank you very much.
My pleasure. Y'all have a wonderful evening.
Thank you.
Thank you.
Happy ยังนั้น bye bye คุณผู้ชมหน่อย อ่ะปิดคลิปแล้ว
Bye bye. Bye bye คุณผู้ชม
โอเค โอเคได้อาหารแล้ว ยิ้มแย้มแจ่มใสแล้ว โอเคครับไปจริงๆแล้วนะครับสวัสดีครับ